สวัสดีค่ะยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ
สวัสดี
มื้อนี้ยายสิพามากิน หมูเอ่อหมูกะทะค่ะ มากับหลานค่ะ นี่ค่ะ น้องบูมค่ะ สวัสดีครับคนที่ละลูก
สวัสดีครับน้องบูมครับ
น้องไม้สวัสดีทั้งผุนค่ะอย่ามาแนมหนาใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
นี่น้องยกค่ะ
สวัสดีครับน้องยกครับ
เออ โอ้ยไฟไหม้เลยอ่ะนี่อ่ะ นี่เด้อค่ะ หมู หมูกุ้งปลาหมึกค่ะ อันนี้ค่ะ ไอ้เพิ่นเบิง น้ำจิ้มค่ะ ผักเยอะเลยผักนะ อ้าวกระทะสีใหม่ก่อนแหละ โอ้ เอาตะเกียบมาที่ละลูกแก๊สออกมาตะเกียบหัน เอาตะเกียบมา มันสิได้ใส่อีเปิมในแนวนี่ บ่มีแนวขีบเนาะ แม่ใส่ตะเกียบบ่ถนัดเด้นี่ <laughs> เอา
ไอ้บูม
เอาลูกอ่ะ
ไอ้ไอ้บูมเอาจานมาให้ข่อยแหน่
ข่อยบ่
ผมครับ
แม่แต่งให้ยังบอกไอ้บูมอยู่ของแม่ตัวนี้ เอากลับในเด้อลูกเด้อ แม่ใส่ตะเกียบบ่ค่อยถนัดยับเข้าไปหั่นน้องไม้ยับเข้าไปจักหน่อย ให้ไอ้บูมเขานี่ให้พี่บูมเขานำดอกคำ นี่ตัวนี้ลวกแหละเอาลวกก็ลวกเอา เอาอ้าวบัดนี้เอากุ้งลงแน่ลูกเอากุ้งลงแน่
ยันมาจะผูกคอตาย
กุ้งลวกเลยเนาะกุ้งเนาะ เอาผักลงในน้องบูม บ่ทันพออันนั้น เออเอาลง
เบิ่งแหน่เด้อว่าเป็นหยังคือเสียไป
บอกอยู่ เดี๋ยวก่อนบ่ทันแล้ว
เอา
เอาช้อนตักเอาเต้าหู้นั่นเป็นเต้าหู้ไข่ลูกมันบ่เป็นเต้าหู้แข็ง
อ๋อ ผมก็งงคือกันเด้
ยับเข้ามาลูกยับเข้ามาอีกยับเข้ามา
มันสิมาหับแม่หับพ่อมันหยัง
เอาลูกนะอย่างแน่นี่กลับแน่ลูก เอาปลาหมึกก็ลงนี่ กุ้งก็ลงเลย ฮะ ยายก็ใส่ตะเกียบบ่ถนัด อืม เอามานี่
เป็นลง เอาหยังมือ หืม
นี่เด้นี่ของหมักนี่
อืม
อ้าว
มากิน
โอ้หล่นบ่ลูก
บ่หัวบ่
มันหล่น บ่บ่มันหล่น หล่น
มันหัว
โอ้ยยายสิเว้าให้ฟังเด้อจะมันยายคิดฮอด พ่อแม่เอื้อยน้องลูกหลานหลายขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อันโทรศัพท์ยายห่าง <laughs> โทรศัพท์เสียซ่อมหมอก็แล้ว
ลูกนะ
ขึ้นฮอดคักหายไปดนก็ได้ ขึ้นฮอด อันนั้น ลูกหลาน มิดจีรีเลยโทรศัพท์ตาย ขึ้นฮอดขนาดซ่อมเฮาก็แล้ว มาเด้อพี่น้องลูกหลานมากินน้ำกันเด้อหมูกระทะ พอดีอากาศดีๆอากาศลมหนาวพอดีอากาศน่ากินค่ะ
มากินไม่ได้เหมือน
กินเลยลูก ยายบ่ค่อยถนัดก็สิคีบไปนี่ล่ะเพราะว่าแนวมันคีบ <laughs> บ่คีบก็สิลุยแหลกแล้วนี่อ่ะลูกอ่ะ น้องใหม่ เอาหยังแน่ลูกอือ น้องยกเอาเองลูกน้องยกเจ้าเอาเองเจ้าผู้ใหญ่แล้วแม่สิบริการน้องลูก
ครับ
อ้าว สุกแล้ว หม้อก็อันไฟก็แห้งโพด หัวคือต้องแรงต้องแรงแนวนี้วะ เอากินเองได้อบัดนี้ แม่ก็สิกินได้อบัดนี้ ค่าบริการลูกหลานอยู่ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะหลานหลาย กินผู้เดียวก็บ่แซ่บคือว่าล่ะคันกินหมูกะทะต้องมีหมู่เนาะ ยับเข้ามาจักหน่อย ตักตักเอาบ่ต้องเฮ็ดจั่งซั้นเอาตักเป็นชิ้นใส่เลยชิ้นบักใหญ่เลย
โอ้ยคือ
มันเป็นเต้าหู้ไข่ ถ้าไปเฮ็ดอันนั้นมันบ่ได้ เอากุ้ง
ขอบคุณครับ
นก
ยัง
ครับ วัน
ฝูงบินต่ำก็จะกินน้ำไข่จักหน่อยแนวมันได้ผ่านน้ำร้อน
ฝูงบินต่ำ
ฝูงบินต่ำแล้วหั่น
อุ้ยมาหมื่นเดือน
เออ มันมันสุกเลยได้ลูกหั่นกินเลย
งั้นเห็นแหม กินมัน อุ๊ยอุ๊ย
มันยังบ่กินอยู่อ้ายมันอย่าเพิ่งเว้าหลาย มันจะสิฟ้าวเลย
ใส่ไปตะเกียบกันมันลกคกคุย <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อยายบ่ถนัดผู้เฒ่าเนาะ แซ่บคัก เป็นไดลูก น้องบูม เป็นไดน้องหยกแซ่บบ่ครับ
แซ่บครับ
น้องใหม่ อร่อยไหมคะ
ไม่เห็นสีมัน ซ้ำ
บ่ถนัดปานใดเด้อกินให้ลูกให้หลานซื่อๆเด้อค่ะ ว่า เอฟ ซี เพิ่นขอนะค่ะ ลูกหลานยายกินให้เลยเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะ เด้อ มาซอยยายกินแหน่ ยายอันบ่ค่อยถนัดปานใดอันของจั่งซี้ กินดีๆลูกน้องใหม่ ปรับไฟบ่ได้คือหม้อไฟฟ้าเนาะ ใหม่คือใหม่เลยเด้นี่ เอากิน หยุดไปอีกแค่นิดนึง โอ้ยมันแกะยากแต่บัดนี้ มันจะบ่ได้ลุยเหล็กเรื่อง <laughs> อันนี้บ่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่ตะเกียบดอกเอ้า บ่มุมมือดอก น้องบูมยื้อไปทางผุนด้วยเจ้าไปกลับทางผุนมันแบบว่ามันอัน ยามมันใหม่นะเออยื้อไปหันน่ะลูก
ตายแล้ว แล้ว
แม่ครับลงถั่วงอกให้ผมได้บ่ครับ
อ่า กุ้งสุกเลยลูกค่ะไหม
ปากปากเป็นเปื่อย
แม่ เอาอันนี้มาให้หนู
มันมากินนกแนวนี้มันสิมารับใส่คนเหรอแนวนี้ <laughs> พลิกหน้าพลิกหลังนะ กุ้ยกลับนะลูก อืมอืม พริกแน่นี่กล้องขนม
ยก เดี๋ยวถาดอันนี้ชูดถาดนี้ไม่เอานะ
นี่เหนียวเจ้านี่
นะฮะ
กุ้งมีได้ทั้งในนั่น นี่เดียวปลาหมึกว่ะ
เป็นทุกอย่าง
จับจานขึ้นที่ลูกผมลงไปยังคักก็ได้
โอ้ย
เอา เอาหยังน้องยกก็ทงอกบอก
ครับ
ยกมาจานนั่น อ้าวถั่วงอกเนี่ย อ้าว กินเลยกินเลย อืม
เรื่อง <coughs>
ใส่น้ำซุปก่อน เออเอาไข่บ่ลูกเอาไข่บ่น้องยก
โอเคครับ
ว่างไว้หันก็ได้ ฮ้อน มาเด้อพี่น้องลูกหลานเด้อมากินน้ำกันเด้อแซ่บคัก น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บ มาลูกอ่ะ
มันคือคือกันมันก็มาอีก นอน
ห่างหายไปดนย่านลูกหลานลืมยายอย่าลืมยายเด้อยายขึ้นหอดอยู่เด้อผู้ใดก็ได้
แม่มันมาสู ลูก
ทุกต้มมาหึง
ไม่ให้มาหา ไม่ไม่ให้มารับแต่ให้มาหา
หาให้มาสูง
แล้วมันมีค่าเท่ากัน กลับมารับอ่ะ มันก็มีค่าเท่ากัน
แม่แม่เอาให้เอาอันนั้นให้หนูแหน่ลูกชิ้น
ทำไมเที่ยวเขมราฐชอบทำอย่างนี้
เดี๋ยวมันพอได้สุกลูกแม่กำลังเอาลง อืมเป็นเส้นเป็นสายสมซื่อเถอะ
กินใส่
เออ เป็นเส้นเป็นสาย คนมันนอกคนอีสานพอปานนั้นล่ะกินอีหยังก็ไปกินตะเกียบตะเกียบก็บ่คือหมู่ดอก แค่ในแต่ปลาแดกหั่นล่ะอีสานขนาดแท้ ไปว่าจั่งใดก็อย่ายายว่า
ไปตรง
ยายเป็นคนอีสานขนาดแท้ เขาบอกเขาว่ากินหยังบ่คือ
ยังไม่กิน ยังไม่อยากกิน รอรอกินเย็น
ใส่เป็นไงล่ะ ย่าไปแล้วบ่ย่าใส่
แล้วแล้ว
เอาเอา
อืม เอามือก่อน
อ่ะอ่ะอาแมนมาโชกบ่ หยัง ฮะ หยัง
เอาลูก
ไม่ก่อน
อืมเพิ่นเห็นไม่สาย ยายใกล้สิอิ่มเลยเด้อพี่น้องเอ้ย กินเพื่อลูกเพื่อหลาน
เรียบร้อยปลาหมึก
เอาจะใกล้สิอันนั้นคำสุดท้ายเลยเด้อ
ถึงบ้านค่อยโทรหาหนู
เอา
ตกซ้ำ
อะนี่คำสุดท้ายนี่อะ ก่อนที่จากไปยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องลูกลูกหลานหลานให้อยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยรวยถือหวยรางวัลที่หนึ่งโชคโชคหมานหมานเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ